เรียกว่าองค์ภูวนาถ นี่คือพระเจ้าไพฑูรย์ ได้ครองอาณาจักรที่สมบูรณ์ นี่เรายิ่งใหญ่ เมืองไพศาลนคร นี่เราแดนศรีวิไล และพระองค์ทรงชัย นี่เรามาปรึกษาหารือและกับพระมเหสีราชธิดา
พระมเหสีไพบูลย์ ที่รักของพี่
ทูลกระหม่อมพะยะค่ะ ถวายบังคมเสด็จพ่อพะยะค่ะ
เอ่อสวัสดีลูก Good morning ตอนเช้าเช้า อากาศค่อนข้างที่จะแจ่มใส ในตอนเช้าหน้าร้อน นะ พระอาทิตย์พระสุริยาส่องแสงขึ้นมา ผ่าน หลืบเขาขึ้นมาส่องแสงแรงกล้า <laughs> และพักนี้มันมีเรื่องที่ไม่ค่อยดีในวงราชการที่มาปรึกษาหารือกับพน้องนาง
มันเกิดเหตุการณ์เช่นใดขึ้นพะยะคะ
คือว่าอย่างนี้เรื่องราวมันได้รับการกราบทูลจาก พระน้องยาพระอนุชาไพโรจน์ว่ามีชาวบ้าน ตำบลหนึ่ง เข็งคอกับการทางการของ การปกครองไม่ยอมที่จะเสียภาษีแล้วก็มีการที่จะซ่องสุม นะผู้คนรวมกลุ่มกันในการพูดคุยในเรื่องของการเมือง ก็แบ่งแยกกันขึ้น มันเป็นเรื่องที่จะทำให้ พี่นี่หนักใจอยู่พอสมควรแหละเรื่องนี้
เรื่องนี้ใครทรงกราบทูลพะยะคะ ใครทรงกราบทูลเนี่ยเสด็จพ่อ
ก็พระอนุชาไพโรจน์
พระอนุชาไพโรจน์เหรอ เสด็จพี่ เสด็จพี่ต้องฟังหูไว้หูนะพะยะคะ
อ้าว มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยต้องว่าฟังหูไว้หูล่ะ
ก็คืออย่างนี้ข่าววงใน พระอนุชาไพโรจน์เนี่ย ต้องการที่จะโค่นราชบัลลังก์ต้องการที่จะเป็น ขึ้นเป็นผู้ปกครองแคว้นไพศาลแห่งนี้
เออเอาเรื่องราวแบบนี้มาพูดกันได้ข่าวมีข้อเท็จจริงกันไหมล่ะไม่ใช่ไปเชื่อตามที่เขาว่ามาไปเชื่อตามที่เขาล่ำลือไปทำตามที่เชื่อเขาพูดเขาคุย นะต้องใช้หลักในการที่จะเราจะเชื่อ อะไรลงไปเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ในการปกครองบ้านเมือง นะพระน้องอนุชาไพโรจน์พระชนกชลนาถได้ฝากเอาไว้ว่า ให้ดูแลน้องให้ดี นะ ให้เรามันก็แก่ชราแล้วในการปกครองบ้านเมืองในกระทรวงที่มันเป็นกระทรวงหลักๆไม่ว่าจะเป็นกลาโหมมหาดไทย พาณิชย์กระทรวงการศึกษาก็มอบให้น้องพระอนุชาไพโรจน์เป็นผู้ดูแลทั้งหมด
ก็นั่นน่ะสิคะพี่เสด็จพ่อการที่เสด็จพ่อไว้วางใจ เจ้าอาไพโรจน์มันเป็นการที่จะจะทำให้ เสด็จพ่อนั้น ไม่ทราบข้อมูลความจริงการกราบทูลเรื่องพระอาเจ้าอาไพโรจน์ทุกครั้งเสด็จพ่อก็ไม่เคยที่จะสนพระทัยทำเป็นหูทั่วลมเอาหูไปนาตาไปไร่ เรื่องนี้ เสด็จพ่อต้องฟังหูไว้หูนะพี่คะอย่าเพิ่งไปเชื่อฟัง เออไม่รู้พ่อจะตัดสินยังไงไม่รู้ นะ พิมพ์ไทยไม่ขอร่วมวงสนทนาด้วยแล้วเรื่องนี้เบื่อพูดหลายครั้งแล้วไปละ ดูสิลูกแม่ ช่างหุนหันพลันแล่นซะจริงๆนี่เสด็จพี่พระองค์ ดูสิลูกเรา ยังทนไม่ไหวกับที่ อ่า คุณพ่อของเธอ มีอะไรก็เชื่อแต่พระอนุชาเพราะพระอนุชานั้น เป็นแม่ต่างมารดากัน นะ เขาก็หวังที่จะขึ้นครองราชบัลลังก์แทนเสด็จพี่
เอาละเอาละ เอาละนะเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวให้ไว้พิจารณาให้มีข้อเท็จจริงก่อนที่เราจะต้องมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง นะเขาก็ว่าอย่างนี้นะลูกสะใภ้กับลูกเขยเนี่ยไม่ค่อยจะถูกกันนะโบราณว่ามันเป็นอย่างนี้ความอิจฉาริษยาไม่เป็นมันเป็นเรื่องตั้งแต่โบราณโบราณเอาเลยนะเรื่องนี้นะเดี๋ยวข้าจะรีบไปสั่งการอีกทีหนึ่ง
แล้วพระพระราชาทั้งเสร็จและเสด็จออกพระจากตำหนัก และพระองค์รับ ฟังคำ นี่แหละกล่าวฮะ ไม่ค่อยชอบอารมณ์แล้วในเรื่องของพระอนุชา ประเดี๋ยวมารดา และตามมาและพูดคุยและพิมพ์ไทยลูกรัก พิมพ์ไทยอยู่ไหนละลูกพิมพ์ไทย เสด็จแม่พิมพ์ไทยออกมาจากห้องบรรทมก่อนลูก นะอย่าเพิ่งงอนคุณพ่อเขามากเลยลูกคุณพ่อเขาเป็นอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรแล้ว เสด็จแม่ ลูกพูดไม่รู้กี่ครั้งแล้วในการที่นำเสนอในเรื่องของการปกครองบ้านเมืองเพราะว่าประชาชนตอนนี้เขาที่กำลังเดือดร้อนอยู่ ข่าววงในทางราชการและข่าวในเรื่องของ การ ที่เป็นคนช่อฉนทุจริตในการปกครองไม่มีทศพิธราชธรรม ในการปกครองบ้านเมือง เป็นเช่นนี้ก็ประชาชนก็ต้องแย่สิคะเสด็จแม่ ก็นั่นน่ะสิลูก แล้วเราจะทำยังไงกันดีถ้าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าสักวันหนึ่งแผ่นดินแห่งเมืองไพศาลแห่งนี้ต้องตกอยู่ใน อำนาจของ เจ้าอาไพโรจน์เป็นแน่แท้ ใช่แล้ว เสด็จอาไพโรจน์นั้นเป็นลูกต่างมารดากับเสด็จพ่อ แล้วทรงอิจฉาเสด็จพ่อสินะแล้วอยากเป็นใหญ่เป็นโต นี่ข่าวคราวอื้อฉาวทางวงการสังคม นะในเรื่องเกี่ยววงการมายา นะดาราคนไหนดังๆเนี่ยเสด็จเจ้าอาไพโรจน์จัดการทั้งหมดเลย นะ แล้วก็ในเรื่องของเรื่องธุรกิจในเมืองไพศาลอย่างนี้เจ้าอาไพโรจน์ก็มีหุ้นส่วน ในบริษัทใหญ่ๆ นะเสด็จแม่ เชื้อโรคนะมันกำลังคลืบคลานเข้ามาหา ถ้าปล่อยสักวันหนึ่งถ้าเราไม่รักษาไม่ว่าจะฉีดยาหรือผ่าตัด มันจะทำให้ เรามาจากคนถ้ามีร่างกายมันก็ต้องอ่อนแอและเสียชีวิตได้ ถ้าเป็นประเทศชาติถ้าเป็นเมืองถ้าเราปล่อยให้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นลุกลามใหญ่โตวันหนึ่งเราไม่อาจจะแก้ไขได้นะเสด็จแม่ ใช่เลยลูกเราต้องวางแผนกันยังไงล่ะลูกพิมพ์ไทยของแม่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเสด็จแม่ พิมพ์ไทยจะจะตั้งหน่วยจารชนขึ้นมาและจะต้องหาคนเก่งเข้ามาเป็นฝ่ายสืบราชการหลักควบคู่ไปกับการทำงานของเจ้าฟ้า เจ้าอาไพโรจน์ เมื่อความจริงเราขุดคุยความจริงออกขึ้นมาเราตีแผ่ขึ้นมาโดยหาพยานหลักฐานนะแล้วเข้าสู่ในเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยความเป็นกฎหมายให้กฎหมายมีอำนาจในการช่วยบังคับใช้ กับคนที่ช่อราษฎร์หรือว่าบังหลวง เออแล้วเราจะทำไงกันดีล่ะลูกก็นั่นนี่ตอนนี้เสด็จแม่ ในการหาคนเก่งคงไม่นานเพราะว่า พิมพ์ไทยก็ได้ นะตั้งหน่วยลับๆขึ้นมาแล้ว อ๋อมันเป็นอย่างนั้นเหรอนี่คือลูกวางแผนไว้แล้วใช่ ทีนี้ในส่วนของเสด็จแม่เองในการปฏิวัติเนี่ยก็คือเสด็จพ่อช่วงนี้เสด็จแม่ นะถ้าไม่จำเป็นอย่าเข้าบรรทม นะได้ห้องบรรทมห้องเดียวกับเสด็จพ่อ อ๋ออ๋อมันเป็นยังไงล่ะลูก เราใช้แผนดอกไม้ในยามราตรีในวันปฏิวัติ ให้คุณแม่ประพรมน้ำหอมอย่างสวยงามให้ไปร้านเสริมสวยแล้วก็คุณแม่ก็บีบนวดคุณพ่อแล้วก็ขออนุญาตออกมาจากห้อง ล็อกห้องล็อกประตูไว้ให้ทหารเฝ้าทั้งสองคนเนี่ยเสร็จพ่อเสร็จแน่แล้วทำการปฏิวัติวันนั้นทหารคนเก่งหน่วยจราชนของพิมพ์ไทยก็จะเข้า ยึดอำนาจแล้วก็ประกาศทางสถานีวิทยุดาวเทียมหรือสถานีทุกช่อง อ๋อนี่คือแผนการปฏิวัติแล้วมีการสู้รบกัน ยังไงไหมลูก ไม่มีการสู้รบไอ้การปฏิวัติโดยการสู้รบโดยเหยียบคนตายขึ้นไปเป็นผู้นำมันไม่ใช่เป็นความเป็นธรรม ดังนั้นคือเอาคนไปตายกันเอาพี่น้องไปตายเอาผู้ปกครองบ้านเมืองเอาทหารตำรวจหรือใครต่อใครเราก็เสียเลือดเสียเนื้อกันเราไม่ปฏิวัติอย่างนั้นแม่เราแต่ปฏิวัติแบบดอกไม้ในยามราตรีแม่แค่แต่งตัวสวยงามว่าผิวนะเป็นที่ต้องตาต้องใจของบุพ่อเพราะว่าหลายคืนแล้วคุณแม่ไม่ได้เข้าห้องร่วมบรรทมร่วมกัน <laughs> เออใช่ลูกใช่ใช่แผนนี้ดูแล้วนะมันน่าจะเข้าที่เข้าทาง และเมื่อถึงวันนั้น นะ พิมพ์ไทยก็จะเป่านกหวีด อ๋อ ไม่ได้ยินเสียงนกหวีดเกิดขึ้น ก็จะทำการ นะให้คุณแม่ออกไปจากนอกห้องล็อกประตูทันที แล้วต้องตรงปรึกษา สิ่งที่ทืบแล้วหยุดมันและเป็นมันไม่ พระชายากับพระธิดาพิมพ์ไทย ยังอยู่ในวังง่าย นั่งตั้งนิยายแล้วความ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับในฉากนี้ก็ เป็นฉากละครที่ได้อิมพรไว้ขึ้นในการแสดงบทหนังตะลุงนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับกับผม หนังตะลุงอาจารย์พรสิทธิ์กิ่งทองสวัสดีครับ